คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวดสองพฤษภาคมหกสี่มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็มาจากสำนักแอดจิ้มพารวยเป็นชุดเต็มครับ แล้วก็สำนักอาจารย์ธนศักดิ์ก็เป็นข้อมูลล่างครับแล้วก็สำนักลุงแป้นก็เป็นชุดเด่นของลุงแป้นนะครับ เรามาดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับ ก็เป็นสำนักของลุงแป้นสองปคหกสี่ ก็ให้ชุดสามตัวมาศูนย์ เจ็ด เก้าและชุดสองตัวเจ็ด เก้า ห้า แปด แปด เก้า สี่ ศูนย์ เลขท้ายสามตัวหก เจ็ด เจ็ด สี่ หก หนึ่งครับท่านผู้ชมที่ติดตามลุงแป้นอยู่ก็มาเซฟข้อมูลไว้นะครับขอบคุณข้อมูลจากลุงแป้นครับเรามาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับข้อมูลบนแอดก็ได้เสนอไปแล้วนะครับ ข้อมูลล่างสองตัวล่างอาจารย์ธนศักดิ์ให้มาหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้าเน้นชุดหนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้าครับข้อมูลสองตัวล่างอาจารย์ธนศักดิ์ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของแอดจิ้มพารวยก็ให้ชุดสามตัวสองตัวมาครับทั้งออมสินและรัฐบาลสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นชุดเต็มเลยนะครับชุดสามตัวหนึ่ง หก สี่ ห้า ศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้าชุดสองตัวหก สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สาม ห้า เจ็ด เก้า เก้า หกครับแอดก็ขอขอบคุณแอดจิ้มพารวยครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ